นะครับส่วนเรื่องการปกครองถามว่าใครมีอำนาจในการแต่งตั้ง นะครับ ข้าราชการ กระบวนการว่าใครต้องเป็นคนรับผิดชอบ ตามหลักของไทยเนี่ยผู้รับสนองพระบรมราชโองการจะต้องรับผิดชอบนี่คือข้อแรก นะครับใครเป็นผู้รับสนองเป็นคนรับผิดชอบใครไม่ได้เป็นคนรับสนองก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับในการทูลเกล้าไปผิดและต้องรับผิดชอบแต่กระบวนการที่ทูลเกล้าไปเขาจะมีองคมนตรีนะฮะในการกลั่นกรองจากกลั่นกรองเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจึงจะเข้าสู่กระบวนการสำนักราชเลขาจากนั้นก็เข้าสู่ เรื่องของการลงพระปรมาภิไธยนะครับทำไมอ่ะกันพระมหากษัตริย์ไว้เพราะอะไรพระมหากษัตริย์เป็น symbolic หรือประมุขพระมหากษัตริย์ไทยไม่ได้มีภารกิจในการบริหารบทงานบริหารเป็นงานของรัฐบาลแต่ พระมหากษัตริย์เป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นการแสดงความคิดเห็นของปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเรื่องของกษัตริย์หรือนายกรัฐมนตรีใครกันแน่มีอำนาจ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการแต่งตั้งนะครับ ข้าราชการในประเทศไปดูในเชิงกระบวนการก่อนนะในการแสดงความคิดเห็นของเขาก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กษัตริย์กับนายกรัฐมนตรี ใครมีอำนาจแต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่งกันแน่ วงเล็บเหลี่ยมปิด ในเดือนสิงหาคม เดือนกันยายนของทุกปี เป็นช่วงการแต่งตั้ง โยกย้ายข้าราชการ ในปีนี้เราพบเห็นข่าวว่ามีบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญสำคัญแบบเซอร์ไพรส์ ข้าราชการหลายคนอายุไม่มาก แต่ก็ได้รับการแต่งตั้งขึ้นตำแหน่งสูงสูงข้ามหัวอาวุโสไปหลายคน การแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่งในองค์กรของรัฐต่างๆเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร แต่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่ยังคงรักษาให้กษัตริย์เป็นประมุขของรัฐนั้น การใช้อำนาจแต่งตั้งเหล่านี้ก็อาจเกิดแดนสีเทาว่า สุดท้ายแล้ว อำนาจนี้เป็นของใครกันแน่ ระหว่างนายกรัฐมนตรี ผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร กับกษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของรัฐ นายกรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้ง แต่การแต่งตั้งไม่สมบูรณ์หากปราศจากการลงพระปรมาภิไธยของกษัตริย์ เช่นนี้แล้ว จะทำอย่างไร นายกรัฐมนตรีอาจต้องการแต่งตั้งบุคคลหนึ่ง แต่กษัตริย์ไม่โปรดปราน ไม่ประสงค์ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งให้ จะทำอย่างไร กษัตริย์โปรดปรานบุคคลหนึ่ง ส่งโผมาให้นายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีจะปฏิเสธไม่แต่งตั้งได้ หรือไม่ อย่างไร ปัญหานี้ คือ ปัญหาเริ่มต้นของระบอบ Constitutional Parliamentary Monarchy เป็นปัญหาพื้นฐานเริ่มแรกของบรรดาประเทศที่ต้องการเป็นประชาธิปไตย และยังคงให้มีกษัตริย์เป็นประมุขต่อไป กรณีของประเทศไทย แบ่งแยกพิจารณาเป็นสองกรณี ได้แก่ กรณีแรก การแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่งในองค์กรผู้ใช้อำนาจอธิปไตย หรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ได้แก่ การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ตุลาการศาลปกครอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ กรณีที่สอง การแต่งตั้งข้าราชการพลเรือน ข้าราชการทหาร ในระดับปลัดกระทรวง อธิบดี และเทียบเท่า ในกรณีของประเทศไทย นับตั้งแต่อภิวัฒน์สยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ประธาน และรองประธานสภาเท่านั้น โดยกรณีแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี มีประธานสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ และการแต่งตั้งรัฐมนตรีอื่น มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ รัฐประหาร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ปิดฉากคณะราษฎร ฟื้นฟูแนวคิดกษัตริย์นิยม รัฐธรรมนูญ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นผลพวงของรัฐประหารครั้งนั้น ได้เพิ่มพระราชอำนาจหลายประการอย่างมีนัยสำคัญ กรณีสำคัญกรณีหนึ่ง ก็คือ การแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ให้กษัตริย์มีอำนาจแต่งตั้ง และถอดถอนข้าราชการฝ่ายทหาร และฝ่ายพลเรือนตำแหน่งปลัดกระทรวง อธิบดี และเทียบเท่า และในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก ให้กษัตริย์มีอำนาจแต่งตั้ง ย้าย และถอดถอนผู้พิพากษาโดยมีรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ รัฐธรรมนูญฉบับต่อต่อมา ก็เขียนในทำนองเดียวกัน และเริ่มขยายไปถึงตำแหน่งต่างๆมากขึ้น มีกฎหมายหลายฉบับกำหนดตำแหน่งที่ต้องให้กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งเพิ่มมากขึ้น จนรวมไปถึงตำแหน่งทางวิชาการแบบศาสตราจารย์ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สร้างองค์กรอิสระขึ้นมาจำนวนมาก ได้แก่ คณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ผู้ตรวจการแผ่นดิน และบุคคลที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระเหล่านี้ ต้องถูกแต่งตั้งโดยกษัตริย์ตามคำแนะนำของวุฒิสภา โดยมีประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ดำเนินรอยตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในเรื่องดังกล่าว เช่นกัน เป็นอันว่า ปัจจุบันนี้เรามีตำแหน่งที่กษัตริย์เป็นผู้ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งจำนวนมาก ตั้งแต่ประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา รองประธานวุฒิสภา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ตุลาการศาลปกครอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลทหาร ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ข้าราชการพลเรือน และทหารในตำแหน่งปลัดกระทรวง อธิบดี และเทียบเท่า จากเดิมที่มีเพียงตำแหน่งประธานสภา รองประธานสภา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีเท่านั้น เท่ากับว่าในบรรดาองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐทั้งหลายในประเทศนี้ คงเหลือเพียงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นที่ไม่ต้องมีพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง และไม่ต้องปฏิญาณตนต่อกษัตริย์ก่อนเข้ารับตำแหน่ง เพราะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือผู้แทนของราษฎร มาจากการเลือกตั้งของประชาชน มีประชาชนเป็นคนแต่งตั้งนั่นเอง การกำหนดให้กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยในพระบรมราชโองการแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่งจำนวนมากเช่นนี้ ทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายประการ ซึ่งแตกต่างจากกรณีกำหนดให้กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยในการประกาศใช้พระราชบัญญัติ ในกรณีของการลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้พระราชบัญญัติที่ผ่านความเห็นชอบโดยรัฐสภานั้น รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่ากษัตริย์มีพระราชอำนาจในการยับยั้งการประกาศใช้พระราชบัญญัติได้ แต่เป็นพระราชอำนาจยับยั้งแบบชั่วคราวเท่านั้น กล่าวคือ ในท้ายที่สุด ถ้ารัฐสภายืนยันประกาศใช้ด้วยคะแนนเสียง พระราชบัญญัตินั้นก็มีผลใช้บังคับเป็นกฎหมายได้ แต่กรณีการลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่งต่างๆนั้น รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดพระราชอำนาจยับยั้งไว้ ในกรณีที่นายกรัฐมนตรี หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเสนอแต่งตั้งบุคคลหนึ่ง แล้วกษัตริย์ไม่ลงพระปรมาภิไธยในพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ หรือลงพระปรมาภิไธยล่าช้า จะทำอย่างไร สรุปแล้ว อำนาจนี้เป็นของใครกันแน่ เป็นของรัฐมนตรี หรือเป็นของกษัตริย์ ใครกันแน่ที่เป็น Final Say ใครกันแน่ต้องเป็นผู้รับผิดชอบจากการใช้อำนาจแต่งตั้ง วิธีการแก้ไขปัญหาแดนสีเทานี้ให้เด็ดขาด มีสองวิธี วิธีแรก แบบสวีเดน กษัตริย์ไม่ต้องลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งบุคคลไปดำรงตำแหน่ง ไม่ต้องลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้พระราชบัญญัติที่ผ่านความเห็นชอบของสภา แต่ให้องค์กรที่มีอำนาจและรับผิดชอบจริงๆเป็นคนลงนาม และมีผลทางกฎหมายทันที วิธีที่สอง แบบญี่ปุ่น จำกัดตำแหน่งที่กษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งไว้ และกำหนดไว้ชัดเจนว่าต้องแต่งตั้งตามการเสนอชื่อขององค์กรใด อย่างไรก็ตาม มีข้อควรพิจารณาต่อไปว่า แม้ยกเลิกการลงพระมาภิไธยแต่งตั้งบุคคลไปแบบสวีเดนก็ดี หรือจำกัดขอบเขตเงื่อนไขการลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งบุคคลให้ชัดเจนแบบญี่ปุ่นก็ดี แต่ถ้ากษัตริย์มีบุคลิกลักษณะที่ไม่นิยมจำกัดอำนาจตนเอง ไม่ระมัดระวังบทบาทของตนเอง แต่ต้องการแทรกแซงการแต่งตั้ง โดยผ่านบารมี ผ่านธรรมเนียม ผ่านความเกรงอกเกรงใจเกรงกลัวที่รัฐบาลมีต่อกษัตริย์แล้ว ก็หมายความว่ากษัตริย์ก็อาจเข้ามามีบทบาทในการแต่งตั้งอยู่ดี และไม่ต้องรับผิดชอบใดๆด้วย เพราะการใช้อำนาจรัฐที่ตัดสินใจเพียงบุคคลเดียว หรือไม่กี่บุคคลแบบอำนาจบริหารของนายกรัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรี ย่อมถูกแทรกแซง และกดดันได้ง่ายกว่าการใช้อำนาจของสภาผู้แทนราษฎร ที่มีสมาชิกมาจากหลากหลายกลุ่มการเมือง และต้องรับผิดชอบกับประชาชนโดยตรง ดังนั้น ระบอบ Constitutional Parliamentary Monarchy จะก่อรูปได้ นอกจากตัวบทในรัฐธรรมนูญแล้ว จำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสำคัญสองประการไปพร้อมกัน ประการแรก ต้องมีกษัตริย์ที่เคารพรัฐธรรมนูญ ยินยอมจำกัดอำนาจตนเอง ไม่เข้าไปแทรกแซงการบริหารราชการแผ่นดิน หากมีปัจจัยข้อนี้ ระบอบก็จะเข้ารูปเข้ารอย ตำแหน่งแห่งที่ และบทบาทของกษัตริย์ก็จะชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าตรงกันข้าม เกิดมีกษัตริย์ที่ต้องการแทรกแซงการบริหารราชการแผ่นดิน ก็ต้องอาศัยปัจจัย ประการที่สอง นั่นคือ ต้องมีนายกรัฐมนตรีที่กล้าหาญ กล้าทัดทาน คัดค้าน ปฏิเสธ หากมีกรณีที่กษัตริย์ใช้อำนาจเข้ามาแทรกแซงการเมือง การบริหารราชการแผ่นดิน เกินขอบเขต หากมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นเพียงเจเวตหรือตลกหลวงยอมกษัตริย์ทุกอย่าง กษัตริย์ส่งโผรายชื่อคนที่ตนชอบมา นายกรัฐมนตรีก็ไปสรรหาวิธีการแต่งตั้งให้ หรือนายกรัฐมนตรีส่งชื่อไป กษัตริย์ไม่ยอม นายกรัฐมนตรีก็ยอมตามกษัตริย์ เช่นนี้แล้ว อำนาจการแต่งตั้งก็กลายเป็นของกษัตริย์ไปโดยสมบูรณ์ โดยปริยาย โดยทางข้อเท็จจริง แถมกษัตริย์ก็ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆด้วย เพราะตามระบบรัฐธรรมนูญ กำหนดให้นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนรับสนองพระบรมราชโองการ เป็นผู้รับผิดชอบ แต่หากมีนายกรัฐมนตรีที่ตระหนักว่าประเทศเป็นของประชาชน รับผิดชอบต่อประชาชน กล้าที่จะปฏิเสธ ทักท้วงต่อการใช้อำนาจของกษัตริย์ที่เกินขอบเขต หากกษัตริย์ส่งโผมาให้นายกรัฐมนตรี หรือหากกษัตริย์ไม่แต่งตั้งบุคคลให้ตามที่นายกรัฐมนตรีเสนอ นายกรัฐมนตรีก็ต้องทักท้วง และหากดึงดันไม่ยอมกัน ก็ต้องกล้าฟ้องให้ประชาชนทราบ เช่นนี้แล้ว อำนาจการแต่งตั้งก็เป็นของนายกรัฐมนตรี และรัฐบาล และเป็นผู้รับผิดชอบ ถูกตรวจสอบได้ ประเทศไทยจะเป็นระบอบ Constitutional Parliamentary Monarchy ที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจบริหารโดยแท้ และเป็นผู้รับผิดชอบ ถูกตรวจสอบ เกิดความรับผิดได้จากการใช้อำนาจของตนเอง ส่วนกษัตริย์ก็เป็นแต่เพียงผู้ลงนามตามที่นายกรัฐมนตรีเสนอมา และไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ หรือประเทศไทยจะเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชจำแลง ที่กษัตริย์เข้าแทรกแซงการบริหารราชการแผ่นดินได้เสมอ มีอำนาจแต่งตั้งบุคคลตามที่ต้องการ มีอำนาจไม่แต่งตั้งบุคคลที่ตนไม่โปรดปราน โดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ต้องยอมตามกษัตริย์ทั้งหมด และรับผิดชอบด้วยตนเอง ทั้งหมดนี้ย่อมขึ้นกับนายกรัฐมนตรี ระบอบ Constitutional Parliamentary Monarchy ต้องการนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบต่อประชาชน และกล้าหาญ เป็นห้ามล้อที่ทัดทานการใช้อำนาจของกษัตริย์ที่เกินขอบเขต เป็นกันชนไม่ให้เรื่องการเมืองเข้ามาผัวพันกับกษัตริย์ เพื่อรักษาฐานะความเป็นกลางทางการเมืองของกษัตริย์ เพื่อรักษาประชาธิปไตย เพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์
ก็หลังจากที่มีการแสดงความคิดเห็นลักษณะดังกล่าวดรมิวก็ฉุนเลยด่าไอ้ปิยบุตร <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าว่าไปทางทฤษฎีเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาเกริ่นมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาที่คณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาและศาสตราจารย์ดรปรีดีพนมยงค์ ทำการยึดอำนาจ นะครับรัชกาลที่เจ็ดนะครับต้องเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าการยึดอำนาจครั้งนั้นเนี่ยเป็นการรัฐประหารนะเป็นการปฏิวัติไม่ใช่รัฐประหารเป็นการปฏิวัติคือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประเทศไทยที่เกิดการปฏิวัติเกิดขึ้นอันนี้คือหลักก่อนนะ คณะราษฎรที่ปิยบุตรอ้าง บอกว่าประเทศไทยกำลังจะกลับกลายไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชต้องเรียนอันแรกก็ว่าคณะราษฎรเนี่ยเป็นคณะปฏิวัติ นะครับและเขาก็บอกว่าหลังจากมีการรัฐประหารก็มีการเปลี่ยนแปลงคืนอำนาจให้สถาบันพระมหากษัตริย์ อันนั้นน่ะเป็นการรัฐประหารไม่ใช่เป็นการปฏิวัตินะครับปฏิวัติคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับรัฐประหารคือการยึดอำนาจฝ่ายบริหารเท่านั้น นะครับจากปัจจุบันนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหลังจากเกิดการปฏิวัติเกิดขึ้นสองสี่เจ็ดห้าไม่เคยเกิดการปฏิวัติอีกเลยที่เหลือเป็นการรัฐประหารทั้งหมด นะครับต้องเรียนหลักนะคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเอาไว้ง่ายเป็นการยึดอำนาจฝ่ายบริหารแค่นี้เอง นะครับโดยข้ออ้างอิงของเขาส่วนใหญ่นะถูกนะแต่ข้อแสดงความคิดเห็นโดยบทสรุป เขาสงสัยว่าการปกครองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอำนาจของกษัตริย์เป็นของใครบ้างนะครับ นายเป็นของนายกรัฐมนตรีหรือเป็นของพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในหรือเปล่า นะครับเขาบอกต้องยก ประเทศญี่ปุ่นนะฮะยกประเทศนั้นประเทศนี้ขึ้นมาว่าประเทศไทยมันต้องเป็นเหมือนประเทศนั้น นะเพื่อที่จะให้พระมหากษัตริย์คงอยู่ได้นี่คือความคิดเห็นของเขานะครับและบอกว่าสถาบันเข้าแทรกแซง ในเรื่องของการปกครอง ในเชิงงานสังเคราะห์หุ้นส่วนใจเย็นๆนะ ประการแรกเนี่ย สองสี่เจ็ดห้ายึดอำนาจเป็นการปฏิวัติโดยใช้กำลังทหารนะมีกำลังเก้าสิบเก้านายโดยมีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดรปรีดีพนมยงค์ แล้วก็กำลังฝ่ายต่างๆเนี่ยเข้ายึดอำนาจและจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันจนเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่คือหลักก่อนนะอย่าลืมหลักนะ นั่นหมายความว่า พอมีการรัฐประหารในภายหลังก็ใช้กำลังทหารเช่นกันแต่ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับสิ่งที่ปิยบุตรเขียนเนี่ย นะฮะเขาเรียกว่าอ้างตามปรากฏการณ์นะเอาปรากฏการณ์อ้างอิงมาอ้างตามหลักวิชาการมาอ้างอ้างเสร็จเรียบร้อยปิยบุตรก็แสดงความคิดเห็น นะครับว่าประเทศไทยน่าจะเหมือนสวีเดนประเทศไทยน่าจะเหมือนญี่ปุ่น นะครับจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้และจะเป็นสิ่งที่ดีญี่ปุ่นทำแบบนั้นสวีเดนทำแบบนี้ตรงนี้ทำแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้กษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะนั่นคือมองมุมมองความคิดเห็นของเขา แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เขาอ้างตามตัวบทเพราะทำไมฮะเพราะเขาเรียน ปีเอกเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาจึงอ้างรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญอะไรก็อ้างรัฐธรรมนูญอะไรก็อ้างรัฐธรรมนูญอะไรก็อ้างเอาปรากฏการณ์มาอ้างรัฐธรรมนูญปรากฏการณ์มาอ้างรัฐธรรมนูญสังเกตให้ดีเขาจะอ้างอย่างนี้มาโดยตลอด แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ นะ คนเรียนเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญก็จะว่าตามตัวบทว่าตามประวัติศาสตร์แต่เรียนยุทธศาสตร์ทางการเมืองยึดหลักการปกครองประเทศเป็นสำคัญ นะครับอันนี้คือหลักนะ จะไปด่าเขาก็ว่าไม่ได้คนมาเรียนแบบนั้นนะนะทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะครับเขาจึงได้อ้างอิงหลักประวัติศาสตร์อ้างอิงในเรื่องของตัวบทที่เขียนในรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเขียนมาโดยใครเขียนมาโดยคนที่มีอำนาจใครมีอำนาจตอนนั้นก็เขียนรัฐธรรมนูญตามที่ตัวเองกำหนดและให้ประชาชนปฏิบัติเขาเรียกว่า civil law หรือสิ่งที่รัฐกำหนดเป็นตัวลายลักษณ์อักษรที่รัฐกำหนดขึ้นมานะครับปิยบุตรก็ไปอ้างอย่างนั้นนะแล้วก็อ้างว่าเหตุการณ์คือการบริหารต้องขึ้นมานะ จริงๆแล้วเนี่ย นะเขาบอกว่าการปกครองเนี่ยที่เหมาะสมน่าจะเป็นสวีเดนการปกครองอ ที่เหมาะสมนะที่กษัตริย์ไม่มีอำนาจเนี่ยมันต้องเป็นของญี่ปุ่น นะครับผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะไม่มีการปกครองไหนมันเหมือนกันถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาปกครองในระบอบประชาธิปไตยรัสเซียระบอบปกครองประชาธิปไตยฝรั่งเศสระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ไส้ในไม่เหมือนกันโครงสร้างมันเหมือนกันแต่ไส้ในไม่เหมือนกัน ในเขมร นะฮะหรือกัมพูชาเนี่ย ปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชขออภัยฮะ ระบอบราชาธิปไตยหรือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถามว่าเหมือนกับประเทศไทยก็ไม่เหมือนอังกฤษเหมือนกับไทยไหมก็ไม่เหมือนสวีเดนเหมือนไทยไม่เหมือน ญี่ปุ่นเหมือนไทยไหมก็ไม่เหมือน ญี่ปุ่นก็มีพระจักรพรรดิไม่เหมือนกันมันต่างกันเห็นไหมพอมันต่างกันปุ๊บบอกไทยมันต้องไม่เหมือนคนนั้นไทยต้องเหมือนคนนี้ ง่ายๆถ้าตามตามหลักกฎหมายก็เรียกว่า common law นะพฤติกรรมประเพณีนะครับถามว่าคนไทยต้องเหมือนญี่ปุ่นไหม เนี่ยคุณเป็นคนไทยเนี่ยคนดูเนี่ยคนไทยคุณต้องเหมือนญี่ปุ่นไหม อ่ะคุณต้องเหมือนสวีเดนไหมคุณต้องเหมือนคนเขมรไหม นะฮะคุณต้องเหมือนซาอุดีอาระเบียไหม คุณต้องเหมือนหรือเปล่า คุณทำได้ไหมถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมได้โอกาสที่จะเหมือนกันจึงเป็นไปได้ แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลง วัฒนธรรมได้ นะพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาห้าประการเนี่ยมันไม่เหมือนกันพอไม่เหมือนกันเสร็จสิ่งที่ปิยบุตรบอกว่ามันน่าจะเหมือนสวีเดนมันน่าจะเหมือนญี่ปุ่นจึงเป็นไปไม่ได้ นะครับส่วนเรื่องการปกครองถามว่าใครมีอำนาจในการแต่งตั้ง นะครับ ข้าราชการ กระบวนการว่าใครต้องเป็นคนรับผิดชอบ ตามหลักของไทยเนี่ยผู้รับสนองพระบรมราชโองการจะต้องรับผิดชอบนี่คือข้อแรก นะครับใครเป็นผู้รับสนองเป็นคนรับผิดชอบใครไม่ได้เป็นคนรับสนองก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับในการทูลเกล้าไปผิดและต้องรับผิดชอบแต่กระบวนการที่ทูลเกล้าไปเขาจะมีองคมนตรีนะฮะในการกลั่นกรองจากกลั่นกรองเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจึงจะเข้าสู่กระบวนการสำนักราชเลขาจากนั้นก็เข้าสู่ เรื่องของการลงพระปรมาภิไธยนะครับทำไมอ่ะกันพระมหากษัตริย์ไว้เพราะอะไรพระมหากษัตริย์เป็น symbolic หรือประมุขพระมหากษัตริย์ไทยไม่ได้มีภารกิจในการบริหารบทงานบริหารเป็นงานของรัฐบาลแต่ พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐนะประมุขของรัฐแตกต่างกันในแต่ละระบบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยประมุขของรัฐคือประธานาธิบดีในคอมมิวนิสต์ประมุขของรัฐคือนะประธานาธิบดีอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีโจไบเดนนะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีเหมือนกันฝรั่งเศสก็เอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีเหมือนกันนะครับ มีนายกรัฐมนตรี นะครับในประเทศไทยต่างจากประเทศเหล่านั้นคืออะไร พระมหากษัตริย์มาจากการสืบสันตติวงศ์นะครับส่วนประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งมันดูจากไหน วัฒนธรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของแต่ละแต่ละประเทศนั้นๆแต่ละประเทศจึงมีการปกครองที่แตกต่างกัน การปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองแบบไหนเหมือน สวีเดนเหรอเหมือนญี่ปุ่นเหรอเหมือนสหรัฐอเมริกาเหรอเหมือนฝรั่งเศสเหรอเหมือนเขมรเหรอหรือเหมือนที่ไหนกันแน่ หลักนะหุ้นส่วนจำไว้เลย การปกครองที่ดีที่สุดคือการปกครองที่เหมาะสมที่สุด ที่เกี่ยวข้องหลักห้าประการพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนานั่นเอง หลักคิดของบีบุตรจึงเป็นหลักคิดที่อ้างอิง ตัวบท อ้างอิงประวัติศาสตร์แต่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริงหลักการบริหารการปกครองประเทศนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตคิดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง